เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องราวในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดูรูปถ่ายที่เราชิดใกล้ อยู่ทุกวัน ฉันยังรอคอยเธอนั้นกลับมา ฉันยังกาปฏิทินทุกคืนวัน เพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เราไว้ เอาได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ เอาฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องราวในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู้ที สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ได้ยินไหมครับ เป็นไงบ้างครับ คิดถึงทุกคนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคนนะครับ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ไม่ได้พูดคุยกันตั้งนานนะครับ สบายดีกันไหมครับ คิดถึงทุกๆคนนะครับ แล้วก็ ดีใจที่วันนี้ได้มาพูดคุยกับทุกคนตรงนี้นะครับ เอ่อด้วยสถานการณ์ ที่ เราอาจจะไม่ได้มาเจอกัน ก็เลยทำให้เราต้องมานั่งเจอกันวันนี้นะครับ ตรงนี้ที่นี้นะครับผ่าน Facebook Live นะครับ ดีใจมากๆที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้ แล้วก็ เอ่อตื่นเต้นไปหมดนะครับ แล้วก็มีความสุขครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่วันนี้เรามาคุยกันตรงนี้นะครับ ผ่านแฟนเพจตรงนี้ก็เพราะว่าอยากให้เป็นเฉพาะผมแล้วก็ เอ่อจะบอกว่าใช้คำว่าครอบครัวของเราแล้วกันนะครับ อยากให้เป็นผมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ คุณพ่อคุณแม่ป้าน้าอาทั้งหลายนะครับ อยากให้มันเป็นแค่พวกเราจริงๆ เพราะปกติเวลาเราฉลองวันเกิด หรือวันนี้ครับก็จะเป็นแค่พวกเราเท่านั้นนะครับ ก็เลยคิดว่า ทำตรงนี้ดีกว่า จะได้มีแค่พวกเรานะครับ เอ่อ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน วันนี้ครบรอบ อายุ ยี่สิบแปด แล้วนะครับ รู้สึก ก็โตขึ้นแล้วล่ะครับ ไม่ได้เป็นเด็กแล้วก็ เอ่อสิ่งที่ อยากจะบอกทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็คงมีแค่ว่า คำว่าขอบคุณคิดถึงแล้วก็รักทุกคน อยากให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพ อยากให้ทุกคนสู้ๆกับทุกๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะ เกิดอะไรขึ้นก็ตาม หรือว่าไม่ว่าใครจะมีอุปสรรคอะไรก็ตามในชีวิตตอนนี้นะครับ อยากเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ สำหรับใครที่เกิดไปแล้ว วันเกิดผ่านไปแล้ว หรือว่ากำลังจะมาถึงก็สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้าเช่นกันนะครับ หรือใครที่เกิดวันนี้ก็สุขสันต์วันเกิดด้วยเช่นกันนะครับ ขอบคุณที่มาจอยกันวันนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่า เราจะมี กิจกรรมนิดหนึ่งนะครับ วันนี้กิจกรรมของวันนี้ก็คือ ผมมีของรางวัลหรือจะจะใช้คำว่าของขวัญก็ได้นะครับ ที่อยากจะมาให้ทุกๆคน ปกติทุกคนจะให้ของขวัญผมใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีของขวัญที่ได้เตรียมไว้ เพื่อที่จะมาแจกกับทุกๆคนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมีหลายรางวัลเลยนะครับ มีหลายอย่างมาก รางวัลที่หนึ่งรางวัลแรก ใช้คำนี้ก็ได้นะรางวัลแรกก็คือสำหรับใครที่ลงทะเบียนที่จะไป กินข้าวด้วยกันตอนปีใหม่ครับ ที่ได้ลงทะเบียนไว้ที่เราตอนแรกนัดกันไว้